เล่นโชว์เทพสเต็ปขั้นเทพไว้ตัดไปลงช็อตวิดีโอหน่อยไม่ถึกเว้ย วิ่งเร็วๆเหรอวิ่งเร็วๆมันจะไม่โดดเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเอ้า เฮ้ยได้เฉยอ่ะ เหยียบหัวปลาก่อนเหยียบหัวปลา ปลาไม่อยู่ในน้ำดีๆไม่อยู่ในน้ำมึงจะขึ้นขึ้นมาบนฟ้าทำ ไม่ทำส้นอะไรอือหือตั้งทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดนสวยไปทีนึงเออพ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 อโดนสวยไปครั้งที่สองโอเคเหยียบให้ร่วงไปแล้วจะได้เก็บเห็ดจากอ่ะ โอ้ยเก็บเห็ดก่อนก็ไม่ได้อะปลาบินใช่ครับผมปลาบินไม่รู้มันจะบินไปทำมะเขืออะไรนะ อยู่ในน้ำดีๆก็ดีอยู่แล้วเป็นปลาน่าจะมีปีกมาทำซากอะไรนะมึงไม่จำเป็นต้องอยู่บนฟ้ามึงอยู่ในน้ำก็พอมึงเกิดเป็นปลาน่ะโอ้พอพอพอเดี๋ยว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  เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งมานะพี่ปลานะอย่าเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปดอกหนึ่งเข้าหน้าไปดอกหนึ่งเหลือร่างตัวเล็กละโอเคไปเลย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 โอ้โคตรเสียดายดอกไม้ไฟเลยเว้ย โอเคผ่าน ฮึบ ใส่ทุกอย่างจัดเต็มครับผม จัดเต็มอยู่แล้วหลบมาได้ไงโอ้จะไม่ได้ละ นี่นี่นี่ โดดไปทีหนึ่งโดดไปสองทีเหยียบเหยียบตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะตาย หนึ่งสองสามเด้งถึงอ่ะเรียบร้อย พระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์ฮึบเฮ้ยพลิ้วอยู่พลิ้วกำลังพลิ้วดีๆกำลังพลิ้วดีพลิ้วดีๆโอ้โหต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยเอาเอาดิเอาดิเอาดิหนึ่งสอง สามอย่าเจือกนะพระอาทิตย์อย่าเจือกเอ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ โดนดอกไม้ไฟไปเม็ดหนึ่งดอกไม้ไฟเม็ดที่สองเม็ดที่สองโดนอีกแล้วไปฮึบ อย่านะพระอาทิตย์มึงอย่านะ อย่าเชียว โอ้โห เต่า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 เหยียบหน่อย ผมว่าต้องเหยียบหัวเต่า เต่า มาให้เหยียบหน่อยมาให้เหยียบหน่อยมาให้เหยียบว้าวฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยผ่านสักที บินได้นะเต่านะบินได้นะ บินได้เออบินได้เหมือนกันเนี่ย นี่เหยียบกลางอากาศ เหยียบเหยียบ โอ้ยไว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 อ่ะ ไวเหรอไวเหรอ เทคเดียวผ่านนะเต่านะเต่าหนาม